ว้าว อากาศฟินเวอร์วันนี้สุดยอดเลย หนาว ดู เที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้วยังบ่หันตะวันเลยนะเนี่ย ดูอย่า แม่น้ำ โอ้ย ลึกเนินนี่นะ เรือใหญ่ล่องได้อะ เรือใหญ่ล่องไปทะเลเหนือได้อะ ลงทะเลเหนือตี้เมืองเบรเมนน่ะ ดูรถเปิ้น รถนอนเปิ้นมานอนกั๋นเนี่ยนะ เปิ้นเจ้าตี้นะนี่นะ บ่ใจ้ฟรีนะนี่นะ รถของเขาอะ บางทีเขาอาจจะมีรถหื้อเจ้าตวย แต่ตี้บ่ได้ฟรีนะเจ้า บางคนเจ้าเป๋นเดือนๆ ปู้นนะมาอยู่นะ เดี๋ยว โอ้ย อากาศเย็นเหมือนหน้าหนาวเลย มือแข็งจิ้วอะ มือเย็นจิ้วอะ เพราะบ่มีคนออกมานอกสักคนน่ะเนี่ย ตี้จริงอะ คนในโรงแรมมีนะ แต่เปิ้นบ่ออกมากิ๋นกั๋นนอก มันหนาวอะ เนาะ ดอกไม้ก่ำลังออก ไป เดี๋ยวไปผ่อแอปเปิลตกแต่งต้นนั้น มันออกดอกแล้วยัง บ่ใจ้ตัดนะ โห บ่ออกเตื้อ มันก่ำลังออกจีน้อยๆ ปู๊นอะ เดือนหน้า เดือนหน้าน่ะ มันจะออกนะ ดู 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 ดูดอกเอฟอยอะ งามก่อ นะ ดูเม็ดเอฟอย ดอกเอฟอยอะเนี่ย กิ๋นบ่ได้เด้อเจ้า มีพิษเด้อ ใบนี้มีพิษนะคะ ใบอันนี้มีพิษนะคะ สวยไหมคะ ว้าว อากาศดีเวอร์วันนี้ แต่หนาวนะ พอลมอะ ลมอ่อยๆ ฝนตัด ตัดหลัวไว้อันหน้าหนาวอันนี้นะ คนมันตัดหลัวไว้หน้าหนาว เปิ้นไว้สุมย่างหยังกั๋นเนี่ย เปิ้นเป๋นร้านนี่ เปิ้นเนี่ยอันพิซซ่าเนี่ยอย่างธรรมชาติเปิ้นนะ ฮุกกว่านี่เปิ้นถึง ไอติม ร้านไอติม ดูนะคะ ในตำบลวันนี้เจ้า ว้าย ตาย หนาว ลมอ่อยๆ ว่ะ นั่นก็ เวลคัม งามก่อ อันนี้ใบเมเปิลเนาะ ใบเมเปิลสีแดงน่ะนี่นะ ว้าว บรรยากาศในเมืองวันนี้เจ้า นี่สน สนกิ๋นบ่ได้ ถ้าสนกิ๋นได้มันจะแหมอย่างนึ่ง ดูต้นไอ้นั่นนะ ลาเวนเดอร์ โอ้ ตะกี้ก็ลืมลงรถตี้ร้านค้าอะ ปุ้นก็ดีอะ แล้วก็เดินลงมาถ่ายรูป อันนี้ดันไป ลงในตั๋วเมืองก็เดินขึ้น แล้วก็เดินลงแหม เดี๋ยวถามเปื้อนก่อน เนี่ย อุ้ย ดูดอกไฮยาซินธ์ ไฮยาซินธ์สีม่วงงามขนาด อันนี้ดอกทิวลิปเด้อ ต้นใหญ่ๆ ดอกทิวลิป ดูดอกไฮยาซินธ์นะ สีม่วงสวยไหมคะ อันนี้ทิวลิปเจ้า ว้าว อุ้ย เดี๋ยวเปิ้นอันนั้นนะ ปลูกผักนั่นน่ะ ดูเปิ้นไถปลูกผักนั่นน่ะ น่ะ พอดินเปิ้นฝุ่ยแล้วนะ พอดินเขามันฝุ่ยแล้วนะ กับหม่นขนาดนั้นนี่นะ มันไม่ใช่แน่นนะ